การดูดวงไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ตามหลักพระศาสนา สามารถใช้แก้ปัญหาบอกทางสว่างได้เป็นครั้งคราว ปฏิบัติธรรมคือทางออกที่ดีที่สุด แต่ถ้ายังชอบดูดวงอยู่ แอดไลน์ ID เข้ามาที่ a.yor8 และรับชมรับฟังคลิปดีๆ จากช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตได้ครับ
ลัคนาราศีกรกฎนะครับหลายๆคนแอบ น้อยใจนะเรือนชะตาตัวเองว่า พระพฤหัสเนี่ยนะครับ โคจรเข้ามาในเรือนชะตาแล้วทำไมเรายังไม่ประสบความสำเร็จที่แท้จริงนะทำไมเรายังไม่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งที่แท้จริงนะ ถามว่าเป็นอย่างนี้เกือบทุกคนไหม ก็ถือว่าเป็นจำนวนเยอะนะแต่ยังไงเสียเนี่ยนะครับการที่ดาวพระพฤหัสท่านโคจรเข้ามาในเรือนชะตาของดวงชะตาของกรกฎเนี่ยนะได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคนะครับหน้าที่ตำแหน่งหน้าที่การงานต่างๆนะชะตาชีวิตของชาวกรกฎเองมันจะต้องดีขึ้นตามดาวพระพฤหัสนี้ด้วยนะ นี่เรามองกันก่อนว่าในส่วนของครึ่งปีหลังเนี่ย พระพฤหัสเองยังคงโคจรร่วมเรือนกับทางด้านของดาวพระราหูอยู่นะ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจนกระทั่งเดือนตุลาคมมาพระราหูย้ายเดือนตุลาคมนี่นะ ชาวกรกฎนะจึงยังจะต้องทำงานร่วมกับ คนเก่าๆคนเดิมๆนะคนเก่าๆคนเดิมๆนี่หมายถึงกรณีว่าถ้าสมมติเราได้ย้ายไปอยู่องค์กรใหม่นะได้ย้ายไปอยู่บริษัทใหม่ จะมีคนเก่าๆคนเดิมๆเนี่ยแหละนะมาสร้างปัญหามาขัดแข้งขัดขามาสร้างความปั่นป่วนนะรวมถึงว่ายังเป็นเหมือนแคนดิเดตนะคนเก่ากับเราเนี่ยนะครับยังคงแข่งขันกันอยู่เลย นะในเรื่องของหน้าที่การงานจะสำเร็จจริงดังดาวพระฤหัสเข้ามาเป็นราชาก็ยังไม่ได้ชัดเจนยิ่งนักนะครับแต่พอครึ่งปีหลังเนี่ยเดี๋ยวเขาแยกย้ายออกจากกันเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยนะครับเราจะประสบชัยชนะเราจะประสบความสำเร็จดังที่นะดาวพระฤหัสท่านบ่งชี้ว่ามาเป็นราชาแล้วในเรื่องของการงานแล้วทำให้เราได้เริ่มต้นงานใหม่อะไรที่มันดีๆนะเจริญรุ่งเรืองแล้วนะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยนะครับดาวพระฤหัสของกรกฎนะกับดาวพระราหูของกรกฎเนี่ยเขาไม่ค่อยถูกกันสักเท่าไหร่นะ ตัวดาวพระราหูเนี่ยแหละนะครับจะมาเป็นตัวขัดแข้งขัดขาดาวพระฤหัสที่โคจรมาช่วยเหลือเรือนชะตาของชาวกรกฎเองเนี่ยให้มันเจริญก้าวหน้าใหญ่ๆโตๆเนี่ยนะครับ ไม่ได้สำเร็จดั่งใจต้องหวังอย่างใจต้องการมากนัก จะทำอะไรแต่ละอย่าง ก็ต้องมีคนเก่านะมาคอยขัดแข้งขัดขาต้องคอยไปแก้ไข งานเก่าๆที่บริษัทองค์กรนั้นทำให้มันเสียหายเนี่ยคนเก่าทำให้มันเสียหายเนี่ยนะ เราต้องคอยแก้ไขนะพอแก้ไขเสร็จปุ๊บนั่นแหละมันถึงจะได้มาเพราะนั้นมันมีอุปสรรคอยู่นะอุปสรรคเล็กๆน้อยๆไม่ได้น่ากลัวไม่ได้ใหญ่โตอะไรนะแต่พอมันเรื่องนี้จบไปแล้วหมายถึงเรื่องปัญหาแก้ไขจบแล้วเดี๋ยวมันก็มาใหม่เดี๋ยวมันก็มาใหม่นะยังคงเป็นอยู่อีกหน่อยนึงนะต้องรอดาวพระราหูท่านย้ายเรือนออกจากเรือนชะตาที่โคจรร่วมกันกับดาวพระพฤหัสก่อนนะทีนี้แหละจะเห็นดาวเด่นจริงๆแล้วนะครับ นี่พอพระฤหัสเหลือดวงเดียวนะพอพระฤหัสเหลือดวงเดียวนะครับรวมถึงว่ายังคู่กันอยู่เนี่ยนะ พระฤหัสก็ยังคงให้คุณนะดีในเรือนชะตาของชาวกรกฎนะครับดังนั้นกรกฎในครึ่งปีหลังนะครับอย่าเพิ่งท้อแท้ใจไปนะยังคงจะต้องอาศัยความอดทนก่อนบางทีผู้หลักผู้ใหญ่เขารับปากอะนะว่าให้เราเจริญก้าวหน้าให้เราได้ตำแหน่งเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนี่ย แล้วเราเห็นว่าเอ๊ะมันยังไม่ทำสักทีนะเขายังไม่ปัดตำแหน่งขึ้นสักทีเขายังไม่ปรับเปลี่ยนให้เราสักที ใจเย็นๆก่อนนะเพราะบางทีเขามีปัญหาของตัวเขาเองด้วยนะครับที่เกิดขึ้น เราก็จะต้อง คอยนะด้วยความอดทนนะครับแล้วสิ่งดีๆนั้นจะโคจรเข้ามานะครับดังนั้นออกคำพยากรณ์ในเรื่องของดาวพระพฤหัสที่จะมาช่วยเหลือเกื้อหนุนดวงชะตาให้กับชาวกรกฎทำให้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนั้นยังคงมีอยู่นะรวมถึงว่า ถ้าช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับใครที่จะไปเรียนต่อนะไปเรียนต่อเช่นจบวิศวะก็ไปเรียนต่อวิศวะเพิ่มเติมอะไรเงี้ยนะ ทำได้ดีอยู่นะยังคงได้ทำได้ดีอยู่ยังคงประสบความสำเร็จได้ดีอยู่นะครับกลุ่มนักเรียนกลุ่มนักศึกษากลุ่มครูบาอาจารย์นะครับนักเรียนเนี่ยเขาเรียกว่า ทำใบปริญญาเพิ่มจะทำสำเร็จตามนั้นนะกลุ่มครูบาอาจารย์ถ้าจะทำตำแหน่งหน้าที่ให้เพิ่มเติมอ่ะก็จะได้สมหวังสมใจนะสำหรับกรกฎนะครับเช่นเป็นด็อกเตอร์อยู่อยากเป็น ผู้ช่วยศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์อะไรเงี้ยนะศาสตราจารย์เลยอะไรเงี้ยนะครับก็จะทำได้สำเร็จนะสมหวังสมใจนะครับจะเรียนต่อดีไหมกรกฎบางทีสงสัยอยู่นะว่าจะเรียนต่อดีไหมมีปัญหาเยอะแยะเข้ามาเรียนต่อได้นะเรียนต่อสำเร็จนะครับแต่ครึ่งปีหลังนะแบ่งเป็น2ครึ่งนะครึ่งแรกอาจจะสะดุดหน่อยพอครึ่งหลังไปแล้วเนี่ยนะก็จะเริ่มโล่งๆนะไปตุลาคมเป็นต้นไปนะครับดาวพฤหัสนั้นก็จะมาช่วยนะ ทำให้หน้าที่กิจการการงานต่างๆของตัวเรานั้นนะครับประสบความสำเร็จได้อย่างยิ่งนะได้อย่างดีขึ้นนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับบางคน เขาเรียกว่าอะไรคิดถึง สมมติเราทำงานอยู่นะเราทำงานอยู่ปุ๊บหัวหน้าเก่าเราอะ อยู่ดีๆ ถูกเด้งนะถูกเด้งออกไป เราเองเนี่ยนะก็ยังมีความรักความผูกพันนะกับหัวหน้าเก่าอยู่อย่างนี้นะครับ อยู่ดีๆถูกเด้งออกไป ปีนี้เนี่ยนะครับจะมีโอกาสให้เห็นและว่า ในบางครั้งเนี่ยนะครับผู้บริหารคนใหม่ที่เขาเข้ามาเนี่ย อาจจะทำงานไม่เข้าตานะผู้บริหารที่สูงกว่าเขาอ่ะนะอาจจะไม่ทำงานไม่เข้าตาหัวหน้าอะไรเงี้ยนะ ก็จะมีการปรับเปลี่ยนนะครับจะมีการปรับเปลี่ยนนะ มีเกณฑ์อยู่ว่าคนเก่าๆคนเดิมๆนะหัวหน้าเก่าๆหัวหน้าเดิมๆ จะสามารถกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะมาช่วยเหลือเราได้อีกครั้งหนึ่งนะ รวมถึงว่านะบางคนทำงานและ รู้สึกว่าบริษัทเก่าเนี่ยยังคิดถึงนะตัวเราอยู่ อยากจะให้เราเข้าไปบริหารนะอยากให้เรากลับเข้าไปทำงานเนี่ยนะแต่มีเหตุอะแหละให้หัวหน้าเก่าติดต่อเรากลับมานะให้เราไปช่วยเหลืองานนะครับ ครึ่งปีหลังถ้ามีเหตุการณ์ใดๆก็ตามนะครับเกิดขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามเกิดขึ้นนะ จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะครับให้กับเรือนชะตาของชาวกรกฎทั้งสิ้นนะครับเพราะดาวเดินดาวในลักษณะแบบนี้นะถึงแม้ว่าจะมีดาวเขาเดินเพี้ยนเดินผิดปกติอะไรก็เรื่องของเขานะแต่เราเนี่ยนะครับยังสามารถเขาเรียกทนได้นะทนต่อการเปลี่ยนแปลงทนต่อการที่มี มุมดาวอื่นๆนะที่มาก่อเรื่องไม่ดีให้กับเราเนี่ยนะครับเรายังทนได้แล้วยังแก้ไขได้นะครับเพราะอะไรเพราะว่าเรายังคงมีดาวศุภเคราะห์นะครับดวงเล็กๆนะที่โคจร ร้อยเรียงกันมานะครับเข้ามาช่วยเหลือดวงชะตา ทำให้ชาวกรกฎเวลาจะถึงยามตกอับทีไรนะครับก็จะมีตัวช่วยขึ้นมานะครับเริ่มตั้งแต่กรกฎาคมนี้เป็นต้นไปเลยนะเวลามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะเดี๋ยวก็มีตัวช่วยนะ เวลา จะมีเหตุไม่ดีเกิดขึ้นก็จะมีตัวช่วยนะดีๆนะครับกลับเข้ามาให้กับดวงชะตานะทางนี้อยู่ขึ้นอยู่กับบุญอยู่กับกุศลของแต่ละบุคคลด้วยนะแต่โดยภาพรวมเนี่ย ถือว่าดาวดีเข้ามาช่วยนะเพราะฉะนั้นบุคคล 90% เนี่ยนะครับจะมีดาวดีเหล่านี้นะครับเข้ามาช่วยเหลือนะบางคนมองไม่ออกแล้วจะทำยังไงหาทางไม่ได้แล้วไม่ต้องกลัวนะมีตัวช่วยนะครับดีๆกลับเข้ามา เรื่องสุขภาพก็เช่นเดียวกัน ทางด้านของดาวมฤตยูเนี่ยนะยังคงโคจรอยู่ในเรือนชะตาของดวงชะตาเราอยู่นะดังนั้นการที่ดาวมฤตยูเนี่ยโคจรอยู่ในเรือนชะตาเนี่ยนะครับ จะมีเหตุและจะต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพนะครับให้เกิดขึ้น นี่ถ้าคนดูแลตัวเองดีล่ะต้องกลัวไหมก็ไม่ต้องกลัวไงเพราะดาวกลุ่มมฤตยูเนี่ยก็หมายถึงพวก หมอใช่ไหมเข้ามารักษาเรานะถ้าเราเป็นอะไรนิดเป็นอะไรหน่อยเราไปดูแลเราไปพบแพทย์เร็วๆอะไรเงี้ยนะเขาก็รักษาเราได้ทันท่วงทีนะครับแต่จะต้องระมัดระวังแหละก็ต้องมีช่วงระมัดระวังบ้างนะกรกฎานะครับก็มีคลิปรายเดือนไปแล้วนะแต่กรกฎาเนี่ยนะครับก็จะมีตัวเพิ่มเติมนี่แหละนะในคลิปรายปีด้วยนะกรกฎาสิงหาเนี่ยต้องระมัดระวังความเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นนะรวมถึงได้รับงานเก่าๆงานเดิมๆมาทำอีกเนี่ยนะครับก็จะมีช่วงอย่างนี้นิดหนึ่งนะเพราะว่าเดี๋ยวทางด้านของ ดาวพระเสาร์นะดาวพระเสาร์เองเนี่ยนะครับก็จะทำการ เดินผิดปกติบ้างกับดาวพระพฤหัสเนี่ยนะครับจะทำการเดินผิดปกติบ้างนะซึ่งจะเพี้ยนจริงๆเนี่ยนะครับทั้งคู่เนี่ยเพี้ยนทั้งคู่เลยนะไปช่วงจังหวะเดือนตุลาคมนะแต่กรกฎาเนี่ยพระเสาร์เนี่ยเริ่มเพี้ยนแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ดาวเดินผิดปกติมันก็จะมีเรื่องที่ผิดปกติเช่นเดียวกันนะครับเช่นว่า จะปรับจะเปลี่ยนจะได้อ้าว ไม่ได้อีกแล้วนี่อะไรอย่างนี้นะจะต้องมีการล่าช้ากันเกิดขึ้นบ้างนะนี่มันจะมีความล่าช้าเกิดขึ้นแต่ยังไงเสียนะเรื่องหน้าที่การงานการเรียนอะไรต่างๆของกรกฎยังคงเดินหน้าไปอยู่นะถึงแม้ว่าจะมีการล่าช้าก็อย่าเพิ่งไปตกใจไปนะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรตามดาวที่เขาเดินเพี้ยนเนี่ยก็อย่าเพิ่งไปตกใจไปนะยังไงก็จะได้สมหวังสมใจแหละเพราะยังไงเนี่ยนะครับเพชรก็คือเพชรใช่ไหมเพชรแท้ก็คือเพชรแท้นะจะมาถึงช้ามาถึงเร็วยังไงก็ต้องได้รับตามนั้นนะครับเพราะว่าดาวดีๆเนี่ยคงเดินดีให้กับเรือนชะตาของเรานั่นเองนะครับก็อย่าลืมนะครับไปตรวจสุขภาพดูแลสุขภาพดูแลร่างกายของตัวเองให้ดีๆนะกลุ่มน้ำเหลืองกลุ่มไทรอยด์กลุ่มผิวพรรณอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับก็พึ่งแพทย์พบแพทย์เลยนะก็จะรักษาหายนะครับแถมว่าใครอยากจะเสริมสวยทำศัลยกรรมอะไรต่างๆนะครึ่งปีหลังนี้นะทำแล้วประสบความสวยงามงดงามนะ สมหวังนะ สวยดั่งใจดีดั่งใจนั่นเองนะครับกลุ่มสายงานกลุ่มสายอาชีพถ้าเป็นงานที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเฉพาะตนนะครับกรกฎที่กินขาดนะยากที่ใครจะมาแข่งแยกได้นะแต่ความปั่นป่วนทางด้านการงานเนี่ยมันยังคงมีอยู่ไงนะครับในตลอดครึ่งปีหลังแต่ถ้าถามว่าถ้าเรามองแล้วนะว่าสิ่งนี้ฉันทำได้คนเดียวนะสิ่งนี้ฉันรู้จริงฉันรู้ลึกจริงเงี้ย ไม่มีใครมาสู้เราได้หรอกนะครับผลงานจะเป็นตัวคุ้มภัยนะผลงานที่ออกมาเนี่ยจะเป็นตัวคุ้มภัยนะให้กับเรือนชะตาชาวกรกฎตลอดทั้งครึ่งปีหลังนะครับบางทีผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ช่วยเหลือ แต่งานนี่แหละนะงานเราดีงานเราเด่นนะเขาก็ไม่กล้าทำอะไรเราหรอกนะครับเพราะนั้นนะสบายใจได้นะครึ่งปีหลังยังดาวเรายังเดินดีอยู่ไม่ต้องกังวลใจไปนะครับมันจะมีเรื่องนะที่ต้องระมัดระวังของคนอื่นด้วยนะเช่นว่า ครอบครัวเจ็บป่วยอย่างเงี้ยนะอันนี้อาจจะมีบ้างนะแต่ไม่ใช่ของเราไงเป็นเรื่องของ ผลกระทบปัจจัยโดยรอบตัวนะ ครอบครัวเจ็บป่วยนะบางทีอยากจะต่อเติมซ่อมแซมอะไรเงี้ยนะมีนะเข้ามานะครึ่งปีหลังนะครับต่อเติมซ่อมแซมอะไรแล้วก็จะสำเร็จนะครับสวยงามออกมาได้ดีนะดังหวังดังต้องการนะครับ หลายๆคนนะครับมองว่าการเงินดีนะจะขยับขยายกิจการดีไหมนะครับรวมถึงว่าจะซื้อบ้านเพิ่มนะอะไรเงี้ยดีไหมนะครับจะเป็นการในลักษณะว่าไป ซื้อของเก่ามามากกว่ามาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้นอย่างเช่นซื้อบ้านมือสองมาอย่างเงี้ยนะครับหรือว่ารวมถึงว่าปรับปรุงตกแต่งบ้านตัวเองอ่ะ นะให้มันใหญ่ขึ้นโตขึ้นให้มันสามารถทำธุรกิจทำมาหากินได้อะไรเงี้ยนะก็จะมีเข้ามาด้วยนะในครึ่งปีหลังทำสำเร็จนะทำดีนะเพราะว่ากรกฎเองเนี่ยเขาเรียกว่า ถ้าหยิบจับอะไรนะ หลายๆอย่างนะครับรวมถึงว่าเรารู้เฉพาะด้านนั้นๆนะเด่นมากนะในช่วงของครึ่งปีหลังเพราะนั้นดวงยังถือว่าเดินดีอยู่แต่เราระมัดระวังเรื่องของสุขภาพนั่นแหละนะที่ต้องหันกลับมาดูแลตัวเอง ทีนี้นะครับทีนี้ ปี66นี่แหละครับจัดว่าเป็นปีอะไรนะบางคนถาม ว่ามันต้องจัดเป็นปีอะไรเราเด่นอะไรมากที่สุด ตอบได้เลยมุ่งมั่นเรื่องการงานไปเลยนะครับและทุกสิ่งทุกอย่างมันจะตามมาเอง ถ้าบางคนไง ไปช้ำรักช้ำใจคิดแต่เรื่องรักๆอะไรเงี้ยนะ รับรองได้ว่าปีนี้เดินเดินต่อไปไม่ได้นะเพราะดาวความรักไม่ได้เด่นนะจะมีเข้ามาเป็นบางช่วงมีหลายๆช่วงก็จริงแต่ไม่ได้ถือว่าเด่นมากนักนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปเด่นเรื่องงานแล้วมุ่งงานไปเลยนะพองานดีเงินดีเดี๋ยวทุกอย่างกลับมาเองทุกอย่างดีหมดนะครับ เพราะฉะนั้นปี66ยังโดดเด่นเรื่องหน้าที่การงานนะ
ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ มาเกื้อหนุนทุกๆดวงชะตาให้มีแต่ความร่ำรวยประสบความร่มเย็นมีความสุขในเรื่องของความรักมีการเงินที่มั่งคั่งตลอดปี2566นี้ครับ